แบกสังขารขายของตามตลาดนัด ชีวิตล่าสุด ‘แห้ว รีเจนซี่’ สะบั้นรัก ‘ลูกน้ำ พาเมล่า’ หาย 20 ปีไม่กล้าสู้หน้าใคร หากจะกล่าวถึงอดีตดาราตลกชื่อดังในอดีตที่หายหน้าหายตาไปนานหลายปี ก็คงจะขาดชื่อของ ‘แห้ว ปณิธาน สังข์ประเสริฐ’ หรือ ‘แห้ว รีเจนซี่’ ไม่ได้ ที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงนานกว่า 20 ปี ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ หลังแยกทางอดีตภรรยา ‘ลูกน้ำ พาเมล่า’ ก่อนที่จะกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทย ชีวิตก็ผกผันได้ไปทำงานที่อเมริกา เป็นผู้จัดการครับ คือคนที่เขาพาเราให้ไปทำงาน บอกว่าอยากจะมาทำงานที่ต่างประเทศ มาทำงานกับเขาไหม ก็เลยตัดสินใจไปใช้ชีวิตที่อเมริกา เหลือเงินก้อนสุดท้ายที่เก็บเอาไว้ดูแลแม่อยู่1ก้อน เงินก้อนนี้ใช้ได้ประมาณ7เดือน แม่ไม่สบายต้องใช้เดือนละ 100,000 บาท เหลือเงินก้อนนี้ก้อนสุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปทำงาน แล้วชีวิตก็เปลี่ยนไป ตอนต้องไปปรับตัวทำงานที่นั่น ไม่ยากสำหรับเรา เพราะว่าเราเคยทำงานหลายๆอย่างมาแล้ว แต่ก็มีคิดบ้าง เพราะตอนที่ทำงานในวงการได้เงินเป็นแสนๆต่อเดือน แต่ตอนนั้นต้องเป็นมนุษย์เงินเดือน ตกเป็นเงินไทยก็เดือนละ 70,000 บาท คือตั้งใจไปทำงานเลย ทำให้ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิต เขาให้ทำอะไรก็ทำ ทำทุกอย่างเลย เพราะก่อนหน้าที่จะทำงานในวงการ ก็เคยผ่านการทำงานมากว่า 40 อาชีพ ก็เลยไม่รู้สึกอะไรที่วันหนึ่งเราจะต้องมาทำงานแบบนี้ เพราะตั้งใจเอาไว้ว่าจะส่งเงินกลับมาให้แม่ทุกบาท พอกินฟรีอยู่ฟรีแทบไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็เป็นไปตามที่ตั้งใจว่าในช่วงที่ไป 7 เดือน จะต้องเก็บเงินให้ได้ก้อนหนึ่ง แต่อยู่ไปอยู่มา 15 ปี ตอนนี้ชีวิตดีขึ้น ที่เคยไม่สบายก็เริ่มเบาลง ตอนนี้อยู่แบบสมถะมาก หลังจากที่ผ่านชีวิตหรูหรามา ก็อยู่ที่ไหนก็ได้ ที่แคบๆก็อยู่ได้ หลังจากลาบวชก็กลับมาอยู่ไทย ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ไปหาพี่กอบสุข ก็ได้ละครมา1เรื่อง งานในวงการถ้ามีเข้ามาให้ทำก็ดีครับ เวลาว่างๆก็ไปขายขนมเปี๊ยะ ไปรับของป่าเทพมาขายตามตลาดนัด ที่ไหนมีตลาดนัดใหญ่ๆก็ไป คนเจอก็จะถามว่าใช่ ‘แห้ว รีเจนซี่’ ไหม พอรู้ว่าใช่ก็เข้ามาคุยมาทักทาย ดีใจที่เขามาถาม ดีใจที่เขายังจำเราได้ โดยปัจจุบัน ‘แห้ว รีเจนซี่’ ได้เผยถึงสุขภาพที่เป็นมานานกว่า 10 ปี ว่าตอนนี้ดีขึ้นเกือบเป็นปกติแล้ว ชีวิตเหมือนเกิดใหม่ แต่ยังคงรักงานในวงการบันเทิง พร้อมกล่าวขอบคุณผู้มีพระคุณทุกคน และแม้เวลาจะผ่านมานานกว่า 20 ปี หลายคนอาจจะลืมหน้า แต่ก็ยังมีคนอีกไม่น้อย ที่ยังจดจำเขาคนนี้ได้ แม้จะไม่ได้เฉิดฉายในวงการเหมือนสมัยก่อน